ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ นี่คือ 28HB News หัวใจเหล็กแห่งกองทัพ เมื่อท่านแม่ทัพไม่ทอดทิ้งลูกน้อง บุกป่าฝ่าดง ลงพื้นที่แนวหน้า พักค้างคืนกินนอนเคียงบ่าเคียงไหล่ กับเหล่านักรบรั้วของชาติ งานนี้บอกเลยว่าใจมาเต็มร้อย คุณผู้ชมครับ ภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แค่การตรวจเยี่ยมธรรมดา แต่คือพลโทวีรยุทธ์ รักศิลป์ แม่ทัพภาคที่ 2 ท่านตัดสินใจลงพื้นที่แนวตามาเรีย สัตตะโสม พื้นที่ยุทธศาสตร์สุดสำคัญ ท่านไม่ได้ไปแค่สั่งการ แต่ท่านไปอยู่ ไปกิน ไปนอนกับลูกน้องในฐานปฏิบัติการจริง นี่คือวิญญาณของผู้บังคับบัญชาที่รู้ซึ้งถึงความลำบาก เพราะท่านเคยปฏิบัติการในพื้นที่นี้มาด้วยตัวเอง ลุยต่อไม่รอแล้วครับ แม่ทัพภาคที่ 2 ท่านกำชับหนักแน่นกับกำลังพลทุกคนว่า ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ละภารกิจต้องรอบคอบที่สุด เพราะในพื้นที่แนวหน้าทุกวินาทีคือชีวิต ท่านใช้ประสบการณ์ตรงจากการเคยทำงานที่นี่ คอยชี้แนะภูมิประเทศและยุทธวิธีแบบตัวต่อตัว พักผ่อนแบบเรียบง่าย ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย เพราะคำว่าพี่น้องร่วมรบ มันสำคัญกว่าสิ่งใด ลองคิดดูครับคุณผู้ชม ในคืนที่มืดสนิทตามแนวชายแดน แต่มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงมานั่งล้อมวงให้กำลังใจ มาค้างคืนนอนในเต็นท์เดียวกัน มันคือการเติมไฟในใจให้ทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่รั้วของชาติได้อย่างมหาศาล ใครเห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกภูมิใจในทหารไทยบ้าง หรือใครเคยไปปฏิบัติหน้าที่ในจุดนั้น พิมพ์มาแชร์ความรู้สึกกันหน่อยครับ ว่ามันขลังขนาดไหน ความเข้มแข็งของชาติเริ่มต้นที่ขวัญและกำลังใจของคนทำงาน ขอบคุณหัวใจของท่านแม่ทัพภาคที่ 2 และทหารทุกนายที่ดูแลความสงบสุขให้พวกเราชาวไทยครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวที่มันที่สุดและลึกที่สุดแบบนี้ กดกระดิ่งให้ดังสนั่น และที่สำคัญกดติดตาม 28HB News เอาไว้เลยครับ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ